เอ่อช่วงปีแรกๆนะคะที่ดาวเปิดรถฟู้ดทรัคอะ แฟนดาวเขาเป็นคนกู้เงิน เพื่อที่จะไปดาวรถคันนี้ให้เนาะแสนหนึ่งแสนโคนก็ประมาณห้าแสนบาทนะ กู้ธนาคารเขาบอกว่าเขาขอเป็นคนกู้เองเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถแบบว่า ขายได้ไม่ดีหรือยังไงอ่ะอย่างน้อยคนที่เป็นหนี้ก็คือเขานะคะบ้าอุ้ยพระเอกพระเอกเลย เขาไม่อยากให้ดาวเป็นหนี้เพราะว่าตอนดาวยังไม่ได้ไปอยู่เขาว่าอย่างนี้อันนี้คือเขาให้เหตุผลแบบนี้นะคะเขาขอเป็นคนเป็นเป็นเป็นหนี้เป็นหนี้แทน แล้วทีนี้ตอนนั้นดาวก็ทำความสะอาดตอนเช้านะคะตื่นตีสี่ครึ่งแล้วก็ไปทำความสะอาดตีห้าจนถึงแปดโมงนะคะ พอหลัง จากทำความสะอาดเสร็จปุ๊บดาวก็ไปซื้อของ ซื้อผัก แล้วก็เอามาหั่นนะคะตอนนั้นดาวยังไม่มีที่เก็บของนะคะยังไม่มีห้องเก็บของหรืออะไรเลยจะเป็นการซื้อของทุกวันแล้วก็หั่นทุกวัน เพราะไม่มีที่เก็บ เหนื่อยมากค่ะทั้งๆที่ขายไม่ดีนะคะแต่ก็เหนื่อยรู้สึกเหนื่อย จน ครั้งหนึ่งดาวหลับในนะคะตอนออกจากบ้านแล้วก็เนี่ยมาเนี่ยตรงที่ขับรถไกลอ่ะ ดาวหลับในดาวดาวเลยเลนไปหาเลนไปหาคนอื่นเขาแล้วคนรถคันหลังเขาบีบแต่ดาวก็เลยตื่น <laughs> โอ้ย บุญเอ้ยบุญดาวแท้ๆเลยแหละตอนนั้นอะ แล้วทีนี้ดาวก็เลยจอดดาวก็เลยหาที่จอดเป็นปั๊มน้ำมันแล้วก็โทรไปบอกแฟนว่าฉันหลับในตะกี้เนี้ย แฟนเราก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ต้องไปลาออกที่ทำความสะอาดแล้วล่ะเขาก็เลยว่าอย่างนี้ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งเบื่อบรรยากาศ รถฟู้ดทรัคด้านหน้านะคะ เพราะว่าดาวก็อยากจะคุยด้วยถ้าเกิดดาวไม่คุยตอนขับรถดาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดาวจะจะคุยตอนไหน <coughs> แล้วทีนี้ดาวก็เลยลาโทรไปลาออกจากหัวหน้างานว่าเออฉันลาออกนะเพราะว่าฉันไม่ไหวอ่ะฉันเหนื่อยก็เลยว่าอย่างนี้เนาะ ไม่ให้ออกค่ะเขาบอกไม่ให้ออกต้องหาคนมาแทนก่อนว่างั้นเอ้า ไม่ให้ออก สรุปดาวก็ต้องไปหา คนมาแทน กว่ากว่าดาวจะได้ออกนะคะก็ไป แล้วก็ไปได้เพื่อนแล้วก็เอาตัวเองอะไปฝึกงานให้เขาอีกฝึกงานฟรีนะคะเพื่อจะเพื่อที่จะให้ตัวเองอะออกออกจากงานให้ได้เพราะว่าไม่ทำไม่ไหวแล้ว เหนื่อย ก็ทำความสะอาดตอนเช้าแล้วก็ขับรถฟู้ดทรัคแล้วก็ขายของเตรียมของเนี่ยประมาณเกือบสี่เดือนนะคะที่ทำควบคู่ควบควบกันน่ะนอนนอนประมาณไม่ถึงหกชั่วโมงต่อวันนะคะ ดาวก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดาวมีชีวิตรอดจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงนะ โคตรสู้เลยอะ จะว่าตัวเองเจ๋งหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ ชีวิตชีวิตเมืองนอกนะคะถ้าเราไม่สู้เราก็เราก็ไม่มี หลายคนอาจจะคิดว่าสบายนะคะมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า แต่งานมันเยอะนะคะงานมันล้นมือ แล้วก็ค่าเงินบาทของเขามันสูงกว่าบ้านเรานะคะอย่าง เดนมาร์กอย่างเงี้ยตอนเนี้ย น่าจะห้าบาทกว่านะ หนึ่งโคนของที่นี่จะได้ห้าบาทกว่าเคยได้สูงสุดแบบเออเอา เคยได้สูงสุดเอ่อเกือบหกบาทก็มีนะคะเพื่อนๆเออ ตอนไหนนะตอนแรกๆเลยอะที่ดาวมาอยู่เดนมาร์กใหม่ๆเนาะ ดาวอยากรู้ว่าเอ้ยคนเอเชียคนไทยที่เนี่ย คนเอเชียคนหัวดำแล้วเนี่ยที่เนี่ยเขาฮิตเรียนอะไรกันมากที่สุดนะคะ หลายคนก็ชวนกันชวนกันเลยแหละอ่าแนะนำกันเลยแหละเอ้ยไปเรียนดูแลคน แก่สิที่ที่บ้านพักคนชราประมาณนี้ อ่าแล้วทีนี้ เอาดาวก็เหรอเขาฮิตเหรอหรือเงินเงินดีเหรอหรืออะไรเงี้ยเงินเงินเดือนก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ดาวก็เลยไปเรียนกับเขาแต่ของดาวจะไปเริ่มเรียนอ่าเขาเรียกอะไรนะหลังจบโรงเรียนภาษา ที่นี่เขาให้เขาให้มีเวลาจบภาษาสามปีนะคะถ้าเกิดว่าภายในสามปีอ่ะถ้าไม่จบอ่ะคุณต้องไปจ่ายเงินเองนะคะแต่ดาวอ่ะปีนึงกับอีกสองเดือนดาวก็จบแล้วนะคะเพราะว่าดาวว่าเดินโรงเรียนภาษามันไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่อ่ะ ก็เหมือนกอไก่ขอไข่ขอขวดแหละประมาณนั้นก็เลยเอ้ย รีบสอบรีบจบดีกว่าแลดูตัวเองเก่งจังเลย แล้วทีนี้อ่าก็ตามเพื่อนๆไปค่ะตามเพื่อนๆเอเชียเราไปเลยค่ะตามคนไทยตามฟิลิปปินส์ไปเรียน เขาเรียกหลักสูตรเริ่มต้นเนาะก่อนที่เราจะไปเรียน ไปต่อเป็นครูอนุบาลคนแก่เออดูแลคนแก่ไปเป็นพยาบาลไปเป็นไปเป็นสายอาชีพอื่นๆนะคะต้องไปเรียน หลักสูตรสิบเดือนก่อน แล้วในระในระยะระ ระยะเวลาสิบเดือนเนี่ยเขาจะส่งเราไปฝึกงานนะคะดาวก็ได้ไปฝึกงานที่บ้านพักคนชราแห่งหนึ่ง วันแรกไปภาษาก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก ก็ พูดรู้เรื่องบ้างแหละช่วงแรกๆอ่ะพอจบไปแล้วอ่ะ อ่าเขาให้ไป เอ่อคุยกับ คุณยายคุณยายแกอัมพาตนะคะแกจะกระพริบตาได้อย่างเดียวแกก็จะนั่งบนรถเข็น แล้วเขาให้ดาวไปนั่งคุยกับคุณยายที่เป็นอัมพาต ตายแล้วดาวเอ้ยทำไงทีนี้จะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย ดาวก็ไม่รู้จะทำไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเขาก็ไม่ เจ้าหน้าที่หรือคนฝึกงานเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาดาวไปฝึกยังไงไปตรงไหนละมั้ง เขาก็ให้ดาวไปคุยกับคุณยายก่อนอ่ะ ดาวก็ไม่รู้จะไปเล่าอะไรเนาะดาวก็ถามว่าเธอชอบอะไรอ่ะเอาเขาก็ไม่ตอบไงก็เขาตอบไม่ได้ไงเออใช่ดาวเออเขาตอบเออดาวก็เออเธอชอบนกไหมเนี่ยฉันชอบนกนะดาวก็เล่าสัพเพเหระภาษาไทยปนปนปนกันไปบ้างอ่า รวมภาษาแดนบ้างพูดผิดพูดถูกบ้างอะไรเงี้ยตอนแรกคุณยายอ่ะเขาไม่เขาเขาไม่สนใจเราหรอกแล้วทีนี้ อ่า อะไรอ่ะ ดาวก็เล่าแล้วก็ เล่าแล้วก็พูดผิดไงแล้วแล้วคุณยายอ่ะแกมียิ้มมุมปาก แกรู้เรื่องนะคะทุกคน แต่แกแกพูดไม่ได้เท่านั้นเลยแกมียิ้มมุมปากแล้วก็มองชำเลืองดูดาวไง ดาวแล้วเอ้ย เออว่า อะไรอย่างเงี้ยเราดาวก็รู้สึกดีไงแล้วทีนี้เวลาป้อนข้าวอ่ะดาวก็ต้องเป็นเป็นคนป้อนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งวันทำงานอ่าเจ็ดเจ็ดชั่วโมงขึ้นเป็นระยะเวลาเจ็ดชั่วโมงขึ้นโคตรทรมานเลยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยวันแรกที่ไปนะ วันที่สอง เขาให้ไปฝึกงานสามวันต่ออาทิตย์นี่แหละแล้วก็ที่เหลือก็จะไปโรงเรียนก็จะเป็นการสลับกันนะคะ วันที่สอง เอาล่ะ วันนี้จะเจออะไรเนาะจะไปได้ไปนั่งคุยกับคุณยายอีกไหมเนาะ เขาให้ไปปลุกคนแก่ค่ะช่วงเวลาช่วงเช้าเขาก็บอกว่าเอ้ยเธอไปปลุกห้องนั้นห้องนี้สิถึงเวลากินข้าวแล้วอย่างเงี้ย ดาวก็ไปเคาะประตูก๊อกก๊อก เคาะเสร็จดาวก็เข้าไปเลยเนาะ แล้วดาวก็แล้วเขาก็เขวี้ยงขวดน้ำเปล่าใส่ดาวนะคะ ออกไปจะเข้ามาว่างั้น เอา คุณลุงหนูไม่ได้อยากได้ขวดหนูจะก็เลยบอกว่าฉันจะมาเรียกมันถึงเวลากินข้าวแล้วเขาให้ฉันเรียกเธอกินข้าว ก็เลยว่าอย่างนี้ออกไปว่ะ เขาเขวี้ยงขวดให้ซึ่งดาวไม่ได้อยากได้ขวดนะเราแค่จะไปเรียกเขากินข้าวเฉยๆนั่นแหละ เรา เราเข้าใจเขานะบางทีเขาคงจะไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นน่ะแต่คนที่นี่ลูกหลานเขาก็ไม่ค่อยจะดูเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็จะมีลูกมีหลานดูเนาะ อืม แล้วดาวมีความรู้สึกว่าอืมเป็นงานที่ดาวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยอ่ะ อืม ดาวรู้สึกว่าดาวแยกความรู้สึกส่วนตัวกับเอ่อกับเอ่อเขาเรียกไงนะแยกแยกความรู้สึกส่วนตัวกับ professional ออกจากกันไม่ได้ คือแยกแยก feel ตรงนั้นไม่ได้ไงแต่ดาวเคยถามคนอื่นๆนะเขาก็บอกว่าอ่ามันใช้เวลานานมากนะเป็นปีนะกว่าเราที่จะแยกกว่าเราจะ จะอ่าจะแยกอะไรอ่ะจะแยกความรู้สึกตรงนั้นออกจากกันได้นะ เพราะว่า มันความรู้สึกเอเชียไงคนไทยไงเราก็เออ ให้เห็นคนแก่เราก็มีความสงสารใช่ไหมคะ แล้วแล้วทีนี้เขาก็สอนดาวอาบน้ำให้คนแก่เนาะแล้วทีนี้ดาวก็ไปปลุกคุณยายท่านหนึ่งแล้วคุณยายอ่ะ แกแกจะแขวนชุดนอนที่ที่แกแกจะใส่ทุกวันแกบอกว่าเผื่อฉันไม่ตื่นขึ้นมาอย่างน้อยฉันก็ได้ใส่ชุดโปรดฉันหลับไปเลยอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้แกเห็นหน้าดาวแล้วแกก็บอกว่าฉันดีใจจังเลยวันนี้ฉันได้ตื่น มา ตื่นมาเจอโลกอีกแล้วอะไรประมาณนี้แหละแล้วเขาก็ร้องไห้เอ้า แล้วเราอ่ะเป็นคนที่เซนซิทีฟอยู่แล้วไงเราเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายอยู่แล้วไงคะทุกคนฮ่า <laughs> ร้อง ร้องตามเขา ร้องตามคุณยายเอาคุณยายก็หยุด ก็คงจะอึ้งแหละเอ้า อืม สรุปเขาก็ต้องมาปลอบเราซะงั้น คือคือดาวแยกดาวแยกความรู้สึกส่วนตัวตรงนั้นไม่ออกอ่ะ เราไม่ได้อ่ะดาวทำไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่ว่าเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆเออแต่แต่ถ้าอันนั้นก็ด้วยแหละแต่เช็ดขี้เปลี่ยนผ้าผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ย อืมมันก็ติดตาเนาะกินไม่ได้หลายวันก็เลย ไม่เอาดีกว่าอาชีพนี้อืมมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้รักแต่ดาวรักในการทำอาหารมาแต่ไหนแต่ไรแล้วคะดาวชอบการทำอาหารมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็เลยพอจบหลักสูตรสิบเดือนอู้คะแนนดันดีด้วย แล้วทีนี้อ่าอะไรนะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่าเดี๋ยวเราจะมาเล่านะคะเพราะว่าช่วงระหว่างการเรียนอ่ะดาวเจอปัญหาหนักหน่วงเหมือนกันเดี๋ยวดาวจะมาเล่า อี พี ต่อ เป็นการเป็นงานแล้วกันเนาะมันเป็นช่วงพลิกผันชีวิตเหมือนกันช่วงระหว่างเราเรียนช่วงนั้นน่ะแต่ตอนนี้ดาวดาวย่อมาให้แล้วนี่ย่อแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้างั้นดาวขออนุญาตปิดคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะ อาจจะไม่ได้เจออะไรมาก จะเป็นการจะเป็นคลิปแบบพูดคุยกันมากกว่านะ วิแต่ตามจริงอะดาวมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลย แบบว่าดาวเคยทำอะไรมาบ้างและดาวดาวเคย ผ่านงานอะไรมาบ้างกว่าดาวจะมาถึงตรงนี้นะคะ กว่าดาวจะมาเปิดอันนี้ร้านตรงนี้นะคะ ดาวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตเหมือนกัน ถ้าดาวบอกว่าเหนื่อยปุ๊บ แสดงว่าดาวเหนื่อยจริงๆ ซึ่งปกติดาวไม่ใช่คนงองแงงนะคะ อาจจะเป็นแค่อารมณ์อ่อนไหวง่ายอยู่ ขี้สงสารอยู่ แต่ดาวไม่ใช่คน งองแงงกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วอะไรนะคะ จริงๆ อันนี้จริงๆ สามีดาวยังบอกเลยว่าดาวเป็นคนค่อนข้างที่จะสตรองออกเมนๆไปทางผู้ชายซะมากกว่า เขานึกว่าเขาได้เพื่อนผู้ชายเพิ่มนะคะ เพราะว่าดาวเป็นคนที่มีอะไรดาวคุยเลย ดาวดาวเปิดอกคุยกับเขาเลยดาวไม่อยากเก็บนะคะ มีอะไรคุยไปเลย แล้วดาวชอบเคลียร์นะคะ ถ้าเกิดเราเก็บไว้เราอึดอัดอะเราเรารู้สึกทุกข์อะถ้าพูดออกไปแล้วเราจะรู้สึกดีทันทีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปจะยาวไป แค่นี้เนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรให้ดูเลยนอกจากขับรถตามไอ้ใบนะตอนนี้น่ะ ถ้างั้นดาว ดาวปิดคลิปดาวปิดคลิปด้วยตูดรถ food truck นี่แล้วนี่แล้วกันนะตูดไอ้ใบ <laughs> ดาวขอให้เพื่อนรักษาสุขภาพกัน ทุกคนนะคะ เว้ยเดี๋ยวเอาใหม่ อ่าขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงมีความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ อย่าเจ็บอย่าอย่าจนเด้อ ร่ำรวยเด้อ และก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามและกด สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ดาว นำเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไม่ต้องดูหน้าหรอกแม่ค้าวันนี้นะรู้สึกหน้าแม่ค้าจะจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ดูดูตูดรถไอ้ใบนั่นแหละดีแล้ว คิดซะว่าตอนนั้นเป็นตูดไอ้ใบ ไปละค่ะ สวัสดีจ้า